Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนแรกนะครับ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ คือตัว ซี พี ยู ซี พี ยู ทำหน้าที่ประมวลผลกลาง หรือเป็นสมองของคอมพิวเตอร์นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเมนบอร์ดเป็นแผงวงจรไฟฟ้าที่รวบรวมอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์ต่างๆ เชื่อมต่อเข้าด้วยกันนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับแรมแรมเป็นหน่วยความจำหลักของคอมพิวเตอร์ครับ ชิ้นต่อไปนะครับ กราฟิกการ์ดนะครับ หรือที่เรียกกันว่าการ์ดจอ ทำหน้าที่ส่งข้อมูลไปยังจอภาพคอมพิวเตอร์นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ Heat Sink นะครับ Heat Sink เป็นพัดลมระบายความร้อนให้กับ ซี พี ยู นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ Hard Disk นะครับ Hard Disk เป็นหน่วยความจำสำรองของคอมพิวเตอร์นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ดี วี ดี Drive นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่อ่านข้อมูลจากแผ่น ซี ดี รอม หรือ ดี วี ดี รอม นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ Power Supply นะครับ Power Supply เป็นตัวจ่ายกระแสไฟฟ้าให้อุปกรณ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เคส เคสเป็นกล่องหรือโครงสร้างที่เก็บอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งหมดไว้ภายในเคสนะครับ ขั้นตอนการประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ ขั้นแรกเตรียมอุปกรณ์ในการประกอบคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ มีกระดาษรองน็อตนะครับ แล้วก็ไขควงปลายแฉกครับ ขั้นตอนการใส่ ซี พี ยู นะครับ ขั้นแรกนะครับ กดขาล็อก เปิดฝาซ็อกเก็ตก่อนนะครับ จากนั้นก็นำตัว ซี พี ยู มานะครับ สังเกตรอยบากบนตัว ซี พี ยู นะครับ ให้ตรงกับรอยบากบนตัวซ็อกเก็ตนะครับ แล้วก็วางลงไปครับ จากนั้นก็ปิดฝาซ็อกเก็ต กดขาล็อกครับ ขั้นตอนการใส่ heatsink นะครับ ให้นำตัว heatsink นะครับ มาครอบบนตัว ซี พี ยู นะครับ จากนั้นกดขาล็อกให้ครบทุกขานะครับ แล้วก็ทำการเสียบสาย heatsink นะครับ ลงบนเมนบอร์ดนะครับ ขั้นตอนการใส่แรมนะครับ ให้นำตัวแรมมานะครับ จากนั้นสังเกตรอยบากบนตัวแรมนะครับ ให้ตรงกับบนตัวสล็อตนะครับ จากนั้นก็นำไปเสียบสล็อตที่ใกล้ ซี พี ยู ที่สุดนะครับ แล้วกดแรมลงไปนะครับ ให้ขาล็อกล็อกอัตโนมัติเลยนะครับ ขั้นตอนการใส่ power supply นะครับ ให้นำตัว power supply นะครับ สอดจากด้านในเคสออกมานะครับ จากนั้นก็ทำการขันน็อตนะครับ ขั้นตอนการใส่เมนบอร์ดลงในเคสนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้นำแผ่น ไอ โอ นะครับ มาติดเคสก่อนนะครับ จากนั้นนะครับนำเมนบอร์ดนะครับ มาวางลงในเคสนะครับ ให้ตรงกับรูน็อตนะครับ จากนั้นก็ทำการขันน็อตให้ครบทุกตัวนะครับ ขั้นตอนการใส่การ์ดจอนะครับ ให้นำตัวการ์ดจอนะครับ มาเสียบบนสล็อตของการ์ดจอนะครับ จากนั้นก็ทำการขันน็อตให้ยึดการ์ดจอติดกับตัวเคสนะครับ ขั้นตอนการใส่ฮาร์ดดิสก์ ให้นำตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ มาใส่ในช่องของฮาร์ดดิสก์ในตัวเคสนะครับ ให้รูน็อตตรงกับตัวเคสนะครับ แล้วก็ขันน็อตครับ ขั้นตอนการใส่ ดี วี ดี Drive นะครับ ให้นำตัว ดี วี ดี Drive นะครับ มาเสียบเข้าช่องด้านหน้าเคสนะครับ ให้ได้แนวเดียวกับหน้าเคสนะครับ จากนั้นก็ทำการขันน็อตด้านข้างทั้งสองข้างเลยนะครับ ขั้นตอนการใส่สาย front panel นะครับ สาย front panel นะครับ มีสาย ยู เอส บี กับสาย Audio นะครับ ขั้นแรกนะครับ เสียบสาย ยู เอส บี ลงพอร์ต ยู เอส บี บนเมนบอร์ดก่อนนะครับ จากนั้นครับก็เสียบสาย Audio นะครับ ลงพอร์ต Audio บนเมนบอร์ดนะครับ สาย power นะครับ มีสาย power switch นะครับ สาย reset switch สาย แอล อี ดี บวก แอล อี ดี ลบ แล้วก็สายไฟฮาร์ดดิสก์นะครับ การใส่สาย power นะครับ ให้ดูตามคู่มือนะครับ ขั้นตอนการใส่สายจ่ายไฟจาก power supply นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เสียบสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดก่อนนะครับ จากนั้นก็เสียบสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับ เสียบสายไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์นะครับ จากนั้นก็เสียบสายไฟเลี้ยง ดี วี ดี Drive นะครับ ขั้นตอนการใส่สาย SATA นะครับ นำสาย SATA นะครับ ปลายด้านหนึ่งนะครับ ให้เสียบกับ ดี วี ดี Drive นะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งให้เสียบลงพอร์ต SATA บนเมนบอร์ดนะครับ อีกสายหนึ่งนะครับ ให้เสียบกับฮาร์ดดิสก์นะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้เสียบลงพอร์ต SATA อีกช่องหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งพัดลมระบายความร้อนนะครับ ให้นำพัดลมระบายความร้อนนะครับ มาติดกับช่องหลังเคสนะครับ ขั้นตอนการปิดฝาเคสนะครับ ก่อนปิดฝาเคสนะครับ ให้เสียบสายพัดลมก่อนนะครับ ที่ติดกับฝาเคสนะครับ จากนั้นก็ทำการปิดฝาเคสนะครับ จากนั้นก็ทำการขันน็อตฝาเคสนะครับ ให้แน่นเลยนะครับ ครับ และนี่ก็ได้ประกอบคอมพิวเตอร์แบบเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ